น้องเลยนะ
น้องบิวครับ
โอ้ยวันนี้ ได้เทียมทานจริงๆวันนี้โอ้โหเข็มขัดแชมป์เส้นนี้เป็นเส้นที่เท่าไหร่ของเราแล้วเนี่ย
เป็นเส้นแรกของในเมืองกรุงครับเส้นแรกเลยครับ
เส้นแรกเลยเหรอในเมืองกรุง
ใช่ครับ
แต่ว่าที่ภูธรนี่น่าจะ
มีอยู่ครับ
มีอยู่
แต่เมืองกรุงมีอันนี้
นี่คือเส้นแรกในชีวิตเลยโอ้โห135
ใช่ครับ
ปอนด์ วันนี้เป็นไงบ้างเกมการชกวันนี้
นะครับ
พูดถึงเกมการชกวันนี้หน่อย
ก็ ดีครับแต่หนีเยอะไปหน่อยครับ
หนีเยอะไปหน่อยเหรอทำไมถึงคิดว่าหนีเยอะไปหน่อยหนู
ก็
แกะเลยแกะเลย
อาจจะเขาใหญ่ด้วยครับแรงปะทะใช่ครับ
อ๋อเขาใหญ่ ปะทะก็คือถ้าเกิดปะทะเนี่ยมันเสียเปรียบใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เลยต้องถอยใช้จังหวะฝีมือ
ใช่ครับ
มั่นใจยกไหน5 ยกนี่
ก็3-4ครับ
3-4มั่นใจยก5เป็นไงบ้างหนู
ใช่ครับ ก็ออกหนีแล้วไปโดนศอกโดนหมัดเยอะไปหน่อย
โดนศอกโดนหมัดนะสังเกตดูจมูกนี่ก็มีแผลแตกอยู่
ครับ
แต่ว่าก็ตลอดมาเปิดกันนะครับผมแต่คุมอยู่
คุมอยู่ครับ
อาจจะช่วงที่หมดยกนี่มั่นใจไหม
มั่นใจครับผมมั่นใจครับ
มั่นใจ
ได้หลายยกอยู่ครับ
3-4นี่ได้
ใช่ครับ3-4ยกได้
ช่วงประกาศคะแนนเนี่ยเป็นยังไงเอาคะแนนแรกเนี่ย
ก็
คะแนนแรกนี่ของ
ถ้าบอกไม่เอกฉันท์ก็บิวเป็นนิดนึงครับ
บิวตอนคะแนนแรกของเราไหม
ของผมครับ
คะแนนสองล่ะ
ของเขาครับ
พอคะแนนสองหมดแล้วเนี่ยตอนนั้นเนี่ยเขามั่นใจมันขนาดเท่าไหร่
ก็ผมก็มั่นใจเพราะผมก็ทำได้เยอะเหมือนกันครับ
ขนาดไหน อ๋อยังมั่นใจอยู่คะแนนสามก็ชนะเลยเอาล่ะครับผมวันนี้อยากจะขอบคุณใครบ้างหนู
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ขอบคุณแม่เอครับ
เข็มขัดแชมป์เส้นนี้ฮะ
แล้วก็นายสมจิตครับ
แม่เอ๋ใครอีก นายสมจิต
แล้วก็อาจารย์ครับแล้วก็ครอบครัวผมที่มาเชียร์ทุกไฟครับ
ครับผม ครอบครัวพ่อแม่มาด้วยนะวันนี้
ใช่ครับ
เอาล่ะครับผมวันนี้